Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
หนูเป่าเองนะ
โอเค
เขาเป่าเอง
ต้องเป่าเลย
เอาแม่ อารมณ์
<laughs> ปล่อยมันดับสิลูก เอาตั้งใจ เล็งเลย เล็งเลย
เอาลมเข้าปากแล้วก็เป่าปูดออกมา
เอาลมเข้าปากเหมือน
แม่ แม่
<laughs> เอาอีก เอาอีกเลย เร็ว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 
โอ้
เอาอีก เอาทีละเล่มลูก ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ เกือบถูกแล้ว
เข้าไปใกล้ๆ เข้าไปใกล้ๆ
เย้ <laughs> นี่สุดยอด